สวนดอกไม้ป้างฮวา ตี้แม่ริมเชียงใหม่เจ้า ตี้นี่มีทั้งสวนดอกไม้แล้วก็สวนส้มตวยนะเจ้า มาตี้เดียวได้ถ่ายรูปสองอย่าง ตี้นี่มีพร็อพจัดเต็มหื้อเยอะมากมายเลยเจ้า รับรองว่าถ่ายรูปจนปวดมือเลยทีเดียว ช่วงนี้บรรยากาศดีๆ เจ้า ลมพัดเย็นสบาย มองไปทางไหนก็มีแต่วิวภูเขารอบทิศทาง อ้อ ลืมบอกไปว่า ก้าบัตรเข้า สามารถนำมาเป๋นส่วนลดเครื่องดื่มข้างบนได้นะเจ้า มาตี้นี่น้องแก้มหอมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้ทั้งบรรยากาศแสนดี เครื่องดื่มอร่อย และมุมถ่ายรูปที่น่าประทับใจ ใผจะขึ้นไปม่อนแจ่ม ก็ลองแวะมาถ่ายรูปตี้นี่ได้นะเจ้า รับรองว่าจะติดใจ๋แน่นอน น้องแก้มหอมไปก่อนนะเจ้าทุกคน อย่าลืมไปแอ่วกั๋นนะเจ้า บ๊ายบาย